อยู่ข้าง ดอกน้อยๆ บ่ฮู้ นี่เห็ดปวกสองดอก สองดอก นี่ เอา คือสั่นนี่ อ้ายข้อยได้สามดอก เออ ดีดอกหนึ่ง โอ้ นี่ดิสองดอก เอา หาอีก หาอีก นี่ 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 จักแล้ว ข้อยเบิ่งได้ห้าดอก ข้อยเบิ่งบ่เป็น เอาเห็ดไข่ก่อน นี่เห็ดหยัง นี่ บ่แม่น เห็ดหยังบุ เห็ดหยังบุนี่ นี่ เผิ้งหยังบุ เดี๋ยวเก็บใส่ตาไปก่อน ฝนตกอีกแล้ว หัวค่ำหนีฝนมาตอนนี้ตี 2 เคิ่ง ตี 3 ตกอีกแล้ว เอ้า ตกกะเปียกว่ะ ซ้ำฝนนี่ เห็ดนั่นแหละ เห็ดนั่นแหละ พี่น้อง นี่เห็ดนั่นแหละ นี่ เห็ดนั่นแหละน้อย นี่ อ่ะ ซ้ำนี่ก็เอา เนี่ย เห็ดนั่นแหละเด้นี่ บ่แม่นเห็ดไข่เด้นี่ นี่เห็ดหยังนี่ อ่ะ นี่เห็ดหยังบุ นี่เห็นบ่นี่ อันดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง เห็ดไข่โพนนะจ๊ะ น้อง เห็ดน้ำหมากนั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะคือสิได้ โอ้ นี่เห็ดน้ำหมาก มันแมงอีหยังบุนี่ นี่ แมงหยังบุ หมากก็ได้ นี่ โอ๊ย เอาบ่ได้แล้วนี่ เป็นอันนั้น นี่ นี่เอาได้อยู่ เห็ดน้ำหมากนะจ๊ะ เห็ดหยัง บ่ฮู้ เห็ดนี่บ่เอา เห็ดหยังบ่ฮู้ เอาเห็ดน้ำหมากก่อน มาหาเห็ดระโงกดินี่ บ่ทันได้จักดอกอยู่ เห็ดระโงกออกว่าซั่น อิหยังขาวๆ นี่อิหยังบุ งามๆ นี่มีเจ้าของ
สังเกตได้ไง เห็ดขี้เดือนสิหน้าดำๆ
แต่เห็ดขี้เดือนนี่ บ่เอา ถ่านซะบ่หั่น เอาถ่านกัน แม่น นี่ สาม อีหลีบ่ เดี๋ยว เอาเห็ดถ่านก่อน มันหมู่ มันหมู่หมดบ่ เดี๋ยว เอาได้อยู่ ข้างล่างมันก็สิเป็นจั่งใด มันก็ตะเอาะแตะแอะ เป็นขาวๆ ดำก็ได้ คันมือเฮาไปสูนมันก็ดำ ใส่ละเห็ดดอกขาวๆ บ่หั่น ตัว โอ้ เห็ด
อันนี้ห้อยตีนให้ตะเบือถิ่มว่าเขาบ่เห็น
นี่มาหาเห็ดระโงกก็ได้เห็ดระโงกแล้วดอกหนึ่ง คืองามแท้
ไข่หนีแม่นบ่ดอนี่เนาะ
ตะเอาะแตะแอะ
ผู้อยู่ผู้เดียวเหรอ
<laughs> น่ารัก น่ารัก มีไข่พร้อม
ให้อยู่กับให้
ไข่
ฮะ
ไข่หนึ่ง
บ่อยู่นี่มันก็มีอยู่
นี่ไข่หนึ่ง นี่ไข่สอง
เก็บเลือดมันสิซ่า
อ่ะ อุ้ยไข่ใหญ่แถววะ นี่
โอ้มันพูด
นี่เห็ดหนังงัว เนี่ย เห็ดหนังงัว เอา เห็ดละโงก นี่หมูลูอยู่
ไอ้โง่
แม่น
เอา
นิ่มเต็ม
จะไปเตะไม่เห็ดหยัง
ข่อยบ่เห็นข่อยกลับมาข่อยจังเห็น
มันบัง
เห็ดอีหยังนี่ เห็ดถ่าน อุ้ยคือเป็นขาดำดำ แบบสี่เออ
เป็นเตาก็จะเอาเด้อ
หักออกบ่แม่นขาดำนี่เป็นแมงดิ เห็ดน้ำหมาก นี่ นี่เห็ดหยังบุ นี่แม่นอีหยังวะเห็ดเผิงหยังวะ โอ้ เผิงยูคาจังบ่ โอ้เห็ดเผิงยูคาบ่ เอา นี่สองดอก เห็ดหนังงัว มือจับหยังคือแหล่แท้วะ เอาให้น้ำหมาก เออมดกัด ฮะ อุ้ย เห็ดผึ้งขาลายนะจ๊ะ เขาเอิ้นเห็ดผึ้งหยังฮึ เห็ดผึ้งขาลาย เนี่ย โอ้ของแซ่บของนัวตัวนี้ นี่ เอาตัว หมาน ข่อยก็ได้เห็ดละโงกไข่หนึ่ง โอ้ยสองผุนตัว นี่ ว้ายตะมุตะมิ ตะมุตะมินะจ๊ะ นี่นี่ นี่ เก็บ โอ้ยแม่งกับตอมดีเว้ย นี่ เอาให้น้ำหมากสักก้อน นี่ แล้วก็นี่ ฮะ บ่พ่นได้เป็นขี้ดิน เคลียร์หาเคลียร์กัน
เห็นบ่เห็ดขาวๆนั่น
อุ้ยมันเป็นหมูอ้ายอันนั้นเชื้อรา
อยู่ข้างกอ
ใส่นี่บ่ จะเอาบ่ได้เลย
นั่นละโงกตัวนั้น เห็ดเนี่ย
โอ้ยมันคือต้องเป็นจั่งซี้วะ มันหมูแม่ เอาบ่ได้จักอันเลย ป้านี่ เขียดดิ ยังไงเห็ดละโงกมันอยู่ทางนี้ สองไข่เด้อจ้า สองไข่จ้า เก็บ นี่ อุ้ยเห็ดผึ้งขาลายอีกหนึ่งดอกนะ เป็นสอง นี่มันสิขาลายๆแบบสิ เขาเลยว่าเห็ดผึ้งขาลาย แซ่บ เปิดให้น้ำหมาก ให้น้ำหมาก คืองามแท้วะ เนี่ย เอา โอ้ สีแดงนี่งามเลย แกงวันนี้แกงรวมนะ ดูเห็ดสิ รวมเลยนะ มีสูแนว มื้อนี่ ดู แซ่บ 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 อุ้ย เห็ดน้ำหมากนี่ สองดอกแดงๆนี่ เอา
ต้องดีๆ พอให้อันนี้ดิ
เห็ดละโงกบ่ บ่อ้าย เจ้าอย่าพาข่อยไปไวติล่ะ ข่อยแฮงตาบ่ดี นี่ก็เห็ดหนังงัว เห็ดน้ำหมาก จ๋า เรามาดูเห็ดละโงก เอ้า เห็ดละโงกขาวแล้วเนาะปาน คือดอกน้อยแท้วะ เห็ดละโงกขาวนะจ๊ะ ว่ามันเห็ดขี้ไก่เดือนตัว เห็ดละโงกเลย งามงามงาม ไปอยู่กับเพื่อนนะ นี่เพื่อนนะ นี่เพื่อน
ขี้ไก่เดือนกับเจ้าอยู่ใส่ดอกเดียว
เดินไปเดินมาเราก็มาเจออะไรนี่ เราคิดว่าเป็นเห็ดละโงกนะ โอ้ย นี่พอไข่เห็ดละโงก หนึ่งไข่ แล้วเราก็เอา นี่ แมนโพด นี่ หาอีกก็นะ อ้าย ข่อยได้ละไข่หนึ่ง สิหาเคลียร์บัดนี้ นี่เห็ดหนังงัว งามดี เอา ไปอยู่กับเพื่อนนะจ๊ะ เพื่อนเยอะนะจ๊ะ นี่ เห็ดน้ำหมาก ว่ามักหลายก็เห็ดน้ำหมากนี่แหละเด้อ มันสีงาม มักสีมัน งามพร้อม เก็บเห็ดหนังว่ะ มันงาม นี่ โอ้ หัก พ้อไข่หนึ่งนี่แม่นหยังนี่ สิแม่นเห็ดระโงกตั๊ว เนาะ นี่เนาะ เอาบ่แม่น เห็ดขี้ไก่เดือนหั่น นี่ นี่เห็ดขี้ไก่เดือน ไข่คือเห็ดระโงก บ่เอา เอาเห็ดอีหยังคือใหญ่แท้ เนี่ย มันแนวกินอยู่บ่วะ บ่เอาดอกนี่ มันใหญ่โพด จักเห็ดหยัง พุ้นอะ ดอกส่ำกะต่าเลย เอาวางไว้นี่แล้วเนาะ สิเอาแต่อันนี้ นี่เห็ดน้ำหมากงาม ไป เข้าดงหาเห็ดปวกบัด อันนี้อยู่เดิ่น เอาเห็ดน้ำหมากป่านี่กัน อ่ะ นี่ หนังงัวกัน เห็ดหนังงัวหลาย
ใส่ก็ไทยสารคามบัดกู
เออ เต็มตาข่อยหนึ่ง จักเห็ดหยัง เห็ดซ้ำปะปี มันปู เผิ้ง โอ้ย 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 นี่ ตี 4 ครึ่งแล้ว ตอนนี้ตี 4 ครึ่ง มาตั้งตี 2 แวะเก็บเห็ดมันปูกันนะ ย่างนี่แวะมาเอาเห็ดมันปู แต่ว่าคือหน่อยแท้วะ บ่ทันเอา ตี 4:46 พ้อดอกหนึ่ง สิออกดงแล้ว โอ้ย สิเมือแล้ว แจ้งแล้ว ตะเว็นขึ้นแล้ว นี่ แล้วก็ได้ดอกหนึ่ง ว้าย สองดอกพุ้น เอากัน นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นั่นดอกหนึ่ง บ่ไกลปานใด โอ้ย เนี่ย สามดอก นี่ แล้วก็นี่ จ้า พุ้น ดอกหนึ่ง เดินไป จากถนนเราก็เดินไปนะ แม่นบ่ล่ะ คือเป็นดอกแนวนี้ โอ้ แม่นอยู่ แม่นอยู่ ตี 4:50 แล้ว ได้ส่ำนี้ มื้อนี้ เห็ดซุแนว เห็ดถ่าน เห็ดน้ำหมาก เห็ดเผิ้งขาลาย ตะเว็นก็สิขึ้นแล้ว สิออกเมือเด้อบัด เดี๋ยวกลางเว็นสิมาใหม่ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ หวัดดีจ้า